ไป เริ่มวันที่6ได้ มา เรามาเริ่มส่วนของวันสุดท้ายกันเถอะวันที่6เฮ้ยซีโร่ฉันมีข่าวดีจะมาบอกขอบคุณที่ช่วยนะฉันรวบรวมข้อมูลวิจัยได้พอสมควรแล้วถ้างานวิจัยนี้สำเร็จก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อชาวเซียนชูด้วยเหมือนกัน ส่วนนาย พื้นยากนายมีบทบาทสำคัญในงานวิจัยครั้งนี้มากฉันจะให้ค่าตอบแทนตามที่เคยรับปากไว้อย่างสมน้ำสมเนื้อแน่นอน เอาเป็นว่า มาถ่ายภาพเก็บตัวอย่างขั้นสุดท้ายให้เสร็จก่อนเถอะ เริ่มถ่ายภาพของวันนี้ไอ้เหี้ยถ้าถ่ายแล้วแม่งบิดแล้วกูไม่ได้ของทำไง <laughs> ทำไงเนี่ย มา อุ้ยวันนี้มีแต่ตัว ถังเงินเนอะ ถังเงินเยอะมากเลย โอเค มา แล้วข้างในมีอะไรอันนี้คือที่ไหนเนี่ยตรอกอะไร แกไม่รอดแน่ ไอ้เหี้ยมึงอย่าซ้อนๆกันอย่างนี้เยอะสิ ไอ้เหี้ยมันพลาดง่ายนะเฮ้ย โอ้โหกูอยู่สูงขนาดไหนเนี่ยทำไมไอ้นี่มันถึงอยู่ต่ำขนาดนี้ได้ โอเค โอ้ย อุ้ยเขาซ่อนตัวด้วย นี่แกไม่รอดแน่จะถังขยะ เอ้ยขยับ อุ้ยมีตัวบินกระเด็นออกมาด้วย นี่ แกไม่รอดแน่แอคชั่นถังขยะ อุ้ย เจ๋งเกิน มา ผมอยากให้มันอยู่กลางๆไว้ โอเคน้องขยับเฉยๆแต่แม่นั้น เฮ้ยมันร่วงอ่ะถ่ายไม่ทัน มันมีตัวหนึ่งร่วงแน่ๆเมื่อกี้ถ้าผมมองไม่ผิดอ่ะตรงเนี้ย โอ้พลาดตัวหนึ่ง เนี่ย เซโร่ฉัน ไม่รู้จะขอบคุณนายยังไงดีเลย การรวบรวมข้อมูลเกือบจะสมบูรณ์แล้วตอนนี้ก็เริ่มเขียนวิทยานิพนธ์ได้แล้วล่ะหลังจากนี้นายมีแผนจะทำยังไงต่อ ฉันซื้อตั๋วกลับเพนโคนี่ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ก่อนจะขึ้นเรือฉันจะอยู่ที่โหลฟูอีกสักพักนายมาหาฉันได้ตลอดเลย สิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ก็คือการทดลองและเขียนวิทยานิพนธ์แบบไม่รู้จบและ จนกว่าจะ ถึง deadline บางทีฉันคงจะคุ้ยขยะไม่ได้อีกนานเลยน่าเสียดายจริงๆ เซโร่ในฐานะเพื่อนร่วมอุดมการณ์นายต้องช่วย คุ้ยขยะในส่วนของ ฉันเยอะๆด้วยล่ะ ขอให้นายโชคดีนะ โชคดีมีถังนะ โอเค มา โอเครวบรวมถังขยะเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุยกับดอลลอเอ็ดวาร์ดต่อ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ สวัสดีคุณเซโร่ได้ยินว่าคุณช่วย แรนดอป เก็บตัวอย่างข้อมูลใช่ไหม ฉัน ขอบคุณมากเลยนะ ฉันเชื่อว่าแรนดอปคงมอบค่าตอบแทนที่เหมาะสมให้กับคุณไปแล้วแน่ๆ แน่นอนว่านี่เป็นคำขอบคุณและน้ำใจจากฉันเหมือนกัน หวังว่าคุณจะพอใจ นะ ขอบคุณมากๆนะ ฉันเสนอโครงการไปให้ สมาชิกตระกูลตรวจสอบแล้ว แล้วทำเครื่องหมายชื่อของคุณไว้ในรายชื่อผู้ช่วยด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณอีกครั้ง ที่ให้ความช่วยเหลือแสนสำคัญต่อเรา โอเคตั้ง ไหน